ฝนตกบ่ตกเราก็ยังใช้ชีวิตต่อไปพี่น้อง ต้องเดินหน้าต่อไป งานก็ต้องทำ เวียกก็ต้องเฮ็ด เป็นเรื่องปกติของทุกคน แม้กระทั่งต้นไม้ แม้กระทั่งไก่ ไก่ก็ยังกินข้าวคือเก่า คนก็ต้องกินข้าวคือกัน ไก่สบายกว่าคนอีกเดะพี่น้อง หว่านข้าวให้มัน บ่ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่ต้องเฮ็ดงานคือคนยาก มันก็ได้กินข้าว แต่ว่าคนนี่ต้องเฮ็ดงาน ต้องสู้ ต้องเดินหน้า ถอยบ่ได้ ถอยก็คือบ่มีกินพี่น้อง เราต้องแบ่งปัน เราได้กิน สิ่งที่เราเลี้ยงอยู่ก็ได้กินคือกัน อยู่นำกันทุกเช้าทุกมื้อ ไก่ หมา แมว เดี๋ยวแมวก็มาพี่น้อง แมวนี่ฝนตกบ่ออกมาดอกมัน แมวก็บ่แม่นแมวเราดอกพี่น้อง แมวเพิ่นแต่มาอยู่นำเรา กินข้าวหลายหลายเด้อ สิได้อ้วนอ้วน ไก่เอ๋ย